สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สปอยหนังหลังดู รายการคุยหนังหลังจากที่ดูจบ เพื่อเปิดพื้นที่ให้กับทุกคนพูดคุยเกี่ยวกับหนังที่ดูมาอย่างเต็มที่ใครคันปากมากๆ มาปลดปล่อยในพื้นที่นี้นะครับ อยู่กับผมบิวจังหวะจะหนัง และในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงภาพยนตร์เรื่องมือปืน ใครที่ดูมาแล้วมาคุยกันหน่อยนะ ผมจะพูดถึงความรู้สึกระหว่างดูแต่ละช่วง แล้วก็จะมาชวนทุกคนพูดถึงการนำเสนอมือปืนที่เต็มไปด้วยบาดแผล แล้วก็ตัวละครเอกอย่างเพชรนะครับ ว่าผมมีมุมมองแบบไหนกับตัวละครนี้ แล้วก็จะชวนทุกคนแสดงความคิดเห็นกันครับ เนื้อหามีการสปอยแน่นอน ใครที่ยังไม่ได้ดูแนะนำให้ไปดูมาก่อน จะได้คุยกันรู้เรื่องนะ ตลอดทางหนังจะมีการให้รายละเอียดการทำงานของอาชีพมือปืนอยู่ตลอดนะครับ เปิดเรื่องมาเลยนะ ไม่รีรอก็พาเราไปเก็บเป้าหมายที่หนึ่งก่อนเลยนั่นก็คือฉากงานวัด เป็นฉากที่เพชรกับบอมเนี่ยรับงานไปเก็บผู้ใหญ่หมูครับผม มันจะมีจังหวะที่หนังแบบค่อยๆบิ้ว ค่อยๆเดินดูลาดเลากันไป มีการซื้อน้ำแข็งใสกินนะแบบป้าครับป้าครับน้ำแข็งใสเท่าไหร่ครับนี่ผมพยายามทำเสียงแบบพี่แหลมนะลูกชิ้นไม้เท่าไหร่จ๊ะเอาไม้หนึ่งจ้ะนี่อันนี้เสียงพี่เฟยนะครับโอ้น่ารักมากมือปืนกินลูกชิ้นกับน้ำแข็งใสอ่ะแล้วพอถึงเวลาเพลงดังขึ้น คนพากันขึ้นเวทีใช่ไหมผู้ใหญ่นั่งอยู่บนโต๊ะจีน โอ้โห พี่เฟยควักปืนออกมาสาด เปิดเรื่องได้ดีเดือดมาก ซัดฮุกเข้าคนดูก่อนเลยครับ ถือว่าทำได้ดี แล้วก็มีขึ้นรถเปลี่ยนรถกันไปนะ โดยตัวละครสำลีที่แสดงโดยคุณสุราอาสำลีเนี่ยเป็นเหมือนเด็กใหม่ครับ มีคารมขบขัน มีหน้าที่คอยเปลี่ยนรถ แล้วก็ขับรถพามือปืนเข้าออกสถานที่เกิดเหตุ ในช่วงเริ่มเรื่องนี้ครับ เราจะได้เห็นคุณตุลวิวไฟเดอร์ด้วยนะ เป็นตัวละครที่แบบมาตอนที่พวกไอ้เพชรมันเปลี่ยนรถเอาไว้หนีอ่ะ เออ แล้วก็ที่เห็นชัดๆนะก็พี่เอิญวัดใหญ่ครับ โอ้โห มาแสดงเป็นพิธีกรงานรำวง บทแกแม่งฮาจัดอ่ะ แบบผมยังจำ dialogue แกได้อยู่เลยนะแบบงานรำวงอ่ะ แต่แกพูดว่ารอเหี้ยอะไรล่ะครับ ตบมือดิครับ
แซ่มอ เซียมอ เซ็กเด
จากนั้นครับหนังก็จะพาเราไปเจอกับตัวละครกำนันสมจิตที่แสดงโดยคุณนพฉัตรชัย แล้วก็ผู้กองต้นนะที่เล่นโดยพี่เบนจามินนะคุยกันว่าแบบเออสืบมาเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ไอ้พวกมือปืนเนี่ยมันไปเก็บผู้ใหญ่หมูเออใครมันเป็นคนฆ่า เป็นการให้ข้อมูลคนดูว่ากำนันเนี่ยคือผู้มีอำนาจนะกดดันผู้กองได้ แล้วก็ผู้กองต้นเนี่ยก็เหมือนจะไปติดค้างอะไรกำนันไว้แหละทำงานด้วยกันมามีบุญคุณต่อกัน ทีเนี้ยมันก็เลยดีฟขนาดที่ว่าผู้กองก็เลยกลายเป็นตำรวจที่เอี่ยวกับพวกมือปืนเอี่ยวกับพวกผู้มีอำนาจ ตอนนี้สิ่งที่ผู้กองต้นต้องทำก็คือตามหาคนร้ายที่ยิงผู้ใหญ่หมูอะเนาะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเนื้อหาที่เล่าเรื่องตัวละครหลักแล้วครับ ก็จะกลับมาโฟกัสที่ตัวละครเพชรแล้วก็เพื่อนๆเนาะแล้วก็ตัวละครผู้กองว่าแบบเออเขามีวิธีการหาคำตอบเพื่อสืบหารูปคดียังไง รุนแรงแค่ไหนโหดแค่ไหน แต่ว่าหลักๆอ่ะจะเป็นตัวละครเพชรที่จะถูกโฟกัสมากขึ้น หนังก็จะพาเราไปรู้จักกับเพชรครับในด้านของความเป็นมนุษย์ได้รู้ว่าเพชรกับทรายเขาเคยเป็นแฟนกันนะเออตัวอย่างไม่ได้บอกนะบอกแค่ว่าเขารักกันแต่ว่าในหนังเนี่ยเขาบอกมาเลยว่าครั้งหนึ่งเพชรกับทรายได้แต่งงานกันไปแล้วนะครับแต่ว่าวงการนี้มันอันตรายมากสุดท้ายงานแต่งเนี่ยพังไม่เป็นท่านะแล้วก็ส่งผลให้ความรักของพวกเขาทั้งสองก็แตกสลายครับแยกย้ายกันไปแยกย้ายกันไปจนเนี่ยงานวัดเนี่ยแล้วก็ยิงผู้ใหญ่หมูเสร็จใช่ไหมก็หนีจากเพชรบุรีขึ้นมากรุงเทพพอพวกตัวเอกขึ้นมากรุงเทพก็เลยได้มาเจอทรายอีกครั้งในผับพอเพชรเจอทรายอีกครั้งเพชรก็เลยผูกมิตรกับทรายอีกรอบนะครับแล้วก็พยายามที่จะหาแนวทางกลับไปใช้ชีวิตปกติอีกครั้งนะแล้วก็ขอลุงต่อว่าลุงครับผมขอไม่รับงานได้แล้วไหมครับอะไรประมาณนี้ครับซึ่งเพชรเองก็ไม่รู้หรอกว่าหนีไปแล้วจะไปอยู่ไหนจะไปทำอะไรกินแต่ก็ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วครับอยากสร้างอนาคตไปกับคนที่ตัวเองรัก และงานสุดท้ายที่จะเป็นสิ่งที่ชี้ชะตาทุกตัวละครในเรื่องก็คือการเก็บเสี่ยเปียกครับโดยการรับงานเนี้ยมันจะเป็นงานสุดท้ายละแล้วก็เป็นคำสั่งของเจ้านายที่มาสั่งลุงต่อแล้วลุงต่อก็มาโยนงานให้กับเพชรแล้วก็บอมนะนี่คืองานใหญ่ครับแล้วก็เงินเยอะมากซึ่งเพชรเนี่ยก็บอกเลยครับว่าเขาไม่อยากทำแล้วแต่ว่าบอมเนี่ยก็เป็นคนเสนอตัวนะว่ายังไงก็ขอทำแทนเพชรแล้วกันแล้วก็ถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณเพื่อนเงินที่ได้มาก็ไม่เอาเงินเลยเดี๋ยวเอาเงินให้เพื่อนไปตั้งตัวผมจับสังเกตได้นะเรื่องบุญคุณของเหล่ามือปืนเนี่ยมันเหมือนเป็นพันธะครับในอาชีพคือไอสิ่งที่เรียกว่าบุญคุณเนี่ยใครช่วยใครไว้คนนั้นมีบุญคุณผมตีความออกมาว่าแบบเพชรกับบอมเนี่ยมันเหมือนเด็กข้างถนนนะครับที่ถูกเก็บมาเลี้ยงดูมีอดีตแล้วก็มีการสูญเสียแน่นอนไม่งั้นพวกเขาจะไม่มาอยู่ในจุดนี้เพชรเนี่ยเหมือนเป็นคนแรกที่โดนลุงต่อเลี้ยงมาเนาะแล้วเพชรก็ไปเจอกับบอมทีนี้บอมก็เลยติดสอยห้อยตามมาด้วยเพราะว่าตัวละครมีการคุยว่าเออครั้งหนึ่งเนี่ยเพชรเคยช่วยบอมไว้ไม่งั้นบอมมันไม่ได้มาอยู่ตรงนี้หรอกบอมมันตายห่าไปแล้วไอตัวลุงต่อนี่แหละครับคือผู้มีพระคุณเหมือนกับพ่อเลยนะเก็บทั้งคู่มาแล้วก็ฝึกฝนครับให้กลายเป็นนักฆ่าที่เลือดเย็นแต่ว่านี่มันก็คือสัดส่วนความคิดที่ผิดนะจนตัวละครเพชรกับบอมเนี่ยมีสัดส่วนมี mindset ความคิดที่แบบผิดๆอ่ะเพราะว่าเขาถูกสอนมาโดยผู้ใหญ่ที่ผิดนะครับคือลุงต่อเนี่ยแม้ตัวเขาจะเคลมนะว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่อบอุ่นมีอะไรเด็กๆก็คุยได้ดูมีความเป็น family ใช่ไหมแต่ว่าแม้เราจะรู้สึกได้แหละครับว่าลุงต่อเนี่ยรักบอมแล้วก็เพชรเหมือนลูกแต่ว่าการกระทำของลุงอ่ะแม่งโคตรฟ้องเลยว่าความคิดของลุงอ่ะบิดเบี้ยวมากคือไม่มีผู้ใหญ่ดีๆที่ไหนที่อยากจะส่งเด็กไปฆ่าคนนะครับมันน่าหดหู่นะที่ต้องมาติดตามตัวละครที่เดินทางผิดมี mindset ผิดๆแล้วก็เหลียวหลังกลับไปไม่ได้แล้วทีนี้งานเก็บเสี่ยเปียกใช่ไหมไอ้บอมมันก็รับงานแทนเพื่อนเนาะพอเสร็จภารกิจปุ๊บเหมือนจะเสียท่าครับโอ้โหเรียบร้อยเลยทีนี้เพชรก็อดห่วงไม่ได้นะบอกว่าจะไม่รับแล้วสุดท้ายเดินมาช่วยเพื่อนเฉยเลยเป็นแบ็คช่วยบอมอีกทีบอมเกือบตายอีกรอบทั้งคู่ก็เลยกลับบ้านแล้วก็พบกับข่าวร้ายเลยครับเพราะว่าไอเหยื่อที่ชื่อว่าเปียกเนี่ยที่เพิ่งโดนเก็บไปเนี่ยมันเป็นพรรคพวกเดียวกันกับกำนันสมจิตครับไอ้ลุงต่อเนี่ยก็เลย บอกเลยว่าแบบทั้งสามคนหนีลงใต้ได้แล้วชิบหายหมดแล้วเป็นการลากันครั้งสุดท้ายครับเป็นการอวยพรให้กันและกันของลุงต่อบอมแล้วก็เพชรแล้วก็ตัวละครสำลีด้วยที่เป็นเด็กใหม่เนาะทั้งสามก็ลงใต้ครับแล้วก็เป็นอีกครั้งที่เพชรต้องหนีทรายอีกแล้วอ่ะก่อนหน้านี้ครับผมเล่าย้อนนิดนึงว่าตอนที่เพชรขึ้นมาจากเพชรบุรีขึ้นมาอยู่กรุงเทพได้มาเจอกับทรายอีกรอบเนี่ยทั้งคู่ตกลงกันเนาะว่าเออเลิกละไม่ทำละแล้วก็จะกลับบ้านกันหนีออกจากวงการดีกว่าตอนแต่งงานเนี่ยเพชรมันก็พูดแบบนี้มันก็ทำไม่ได้ละหนึ่งทีอดใจไม่ไหวครับบอกว่าไม่รับงานแล้วสุดท้ายมาช่วยเพื่อนอันนี้ก็อีกทีหนึ่งรอบนี้ครับหนีลงใต้ขึ้นรถไฟอยู่หัวลำโพงยังโทรมาบอกทรายอีกว่าเออไปฆ่าคนมาต้องหนีลงใต้ก่อนโอ้โหทรายที่เหมือนจะมีความหวังอะโอ้โหผู้หญิงคนนี้ต้องแตกสลายอีกแล้วครับผมว่าพี่พุทธเล่าตัวละครสองตัวเนี้ยได้เก่งมากๆแล้วก็ตัวละครมันมีการเชื่อมโยงกันหมดเลยนะแม้ว่าทรายจะไม่ได้โผล่มาเยอะครับแต่ว่าการวางบทการแสดงมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าผมเห็นใจทรายจริงๆนะที่ต้องมาพัวพันกับผู้ชายอย่างเพชรเนี่ยส่วนไอ้เพชรแม่งก็แบบอยู่ในจุดที่เกินจะกลับได้แล้วอ่ะการหนีลงใต้ครั้งเนี้ยมันไม่ใช่แค่หนีคดีหนีไป reset อ่ะแต่มันอาจจะไม่ได้กลับมาแล้วก็ได้เพราะว่าหนีไปครั้งนี้จะเจออะไรอีกก็ไม่รู้ ลงใต้ไปไม่ทันไรครับก็ตามแผนผู้กองต้นเลยผมไม่แน่ใจนะว่าเสี่ยเปียกเนี่ยเป็นแค่หมากในเกมของเจ้านายเป็นแค่หมากในเกมของผู้กองหรือเปล่านะแต่ทำไมมันจังหวะดีจังวะคือพอมันหนีลงใต้ปุ๊บผู้กองเหมือนขับรถตามอ่ะสุดท้ายตามจับไอ้สามคนนี้กลับขึ้นรถเลยครับคุมหัวเดินเข้าป่ากันเลยแล้วก็เสนองานใหม่ให้ก็คือให้เพชรบอมสำลีไปเก็บกำนันสมจิตหนังไม่ได้เล่านะว่าใครสั่งให้เก็บนะแต่ว่าเหมือนผู้กองรับงานมาจากเจ้านายอีกทีเหมือนกันแต่ก็เข้าใจได้ว่าวงการเนี้ยมันก็วนไปวนมาแบบนี้แหละเออเดี๋ยวคนนี้ไปทับทางคนนั้นเดี๋ยวคนนั้นมาทับทางกันจากที่เคยเคารพกันจากที่เคยหยิบยื่นอะไรให้กันทำงานให้กันใช้กันไปกันมาเนี่ยมันก็พร้อมที่จะหันปืนมาปะทะกันได้เสมอเนาะแล้วไอ้ผู้กองเนี่ยก็เฉลยกับทั้งสามคนด้วยนะว่าระหว่างทางตอนที่ลงใต้มาลุงต่อโดนกำนันเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะการกอดลาครั้งนั้นคือกอดครั้งสุดท้ายครับและนี่ก็เป็นไฟแค้นอย่างดีนะที่จะทำให้เพชรและบอมกลับไปแก้แค้นเพื่อที่จะเก็บกำนันแล้วก็ชำระแค้นให้ลุงต่อที่มันมายิงลุงต่อตายนะเห็นไหมหนังมันจะมีความแบบสุดท้ายมันก็วนกันแค่เนี้ยมันก็หนีออกจากวงการไม่ได้ แต่ว่ารอบนี้งานสบายหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นการรับงานจากตำรวจตำรวจก็สั่งนะกาดอะไรเคลียร์ทางให้หมดเดินเข้าผับแบบชิลเลยอะไปเก็บกำนันกันชิลนี่ก็จะเป็นช่วงท้ายแล้วนะครับก็คือใช้อาวุธแบบจัดหนักละเขาเรียกว่าสงครามนะก็จะมีลูกซองมีปืนอะไรเอามาหมดเลยสู้กันไปกันมานะก็เพิ่งจะรู้ว่าไอ้ผับเนี้ยทรายก็ทำงานอยู่เหมือนกันแล้วก็บังเอิญทรายมันไปเป็นเด็กดิ้งให้กำนันสมจิตอีกแลกกันไปคนละหนึ่งนะทรายรอดเพชรรอดแต่ว่าบอมกับกำนันไม่รอดครับนี่ก็เป็นอีกครั้งครับที่ทราย ต้องมาเป็นเหยื่อของพวกมือปืนไม่ได้โดนลูกหลงนะแต่ว่าก็ต้องมาเป็นคนรอดชีวิตแล้วก็เห็นคนอื่นตายอ่ะรอบๆตัวเองเห็นเพชรผู้ชายที่ตัวเองรักเนี่ยหนีเธอไปอีกแล้วรอบนี้หนีลงเรือครับบอกว่าจะลงใต้เพชรกับสำลีเนี่ยจะไปด้วยเรือชาวบ้านแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดครับเรือที่จะไปใต้เนี่ยมันโดนจ้างมาแล้วมันแค่ขับวนสุดท้ายเรือกลับเข้าฝั่งกรุงเทพไอ้สำลีก็เตรียมกับตำรวจมาแล้วนะตั้งแต่ตอนอยู่ในป่าแล้วหยิบปืนขึ้นมาสอยเพชรกลางเรือครับสามนัดเรียบร้อยเลยเพชรจบชีวิตตัวเองอย่างไร้ค่าสำลีก็พอขึ้นฝั่งก็โดนจับไปเป็นแค่ตัวเดินเกมให้กับผู้กองต้นและวงการมือปืนไม่ใช่ให้เข้าแล้วออกยากนะครับแต่ว่ามันเข้าแล้วออกไม่ได้ โอเคก่อนที่เราจะไปพูดถึงตัวละครเพชรในลำดับต่อไปครับผมขอพูดสักหน่อยแล้วกันว่าผมชอบอะไรแล้วก็ไม่ชอบอะไรหลังจากที่ได้ดูมือปืนอันดับแรกเลยที่ผมชอบก็คือการแสดงการแสดงทุกคนดีมากเอากลุ่มตัวเอกก่อนเลยนะก็คือคุณแหลมคุณแหลมเนี่ยดิ่งในบทของเพชรมากๆนะครับในแววตาของแกดูน่าสงสารดูเป็นคนที่สับสนแต่ก็เป็นคนสับสนที่ยิงปืนเก่งชิบหายเลยพี่เฟยแล้วก็พี่สุราอาเนี่ยมีหน้าที่คอยสมทบความเป็นมนุษย์ให้กับเพชรเนาะพวกเขาทั้งสองไม่ได้มีสเปซในการเล่าเรื่องของตัวเองขนาดนั้นแต่ด้วยความที่ทั้งคู่ก็เล่นดีอะครับมันก็ทำให้การประกบการแสดงเนี่ยมันออกมาเป็นธรรมชาติรวมไปถึงคุณตุ๋ยด้วยนะครับคุณตุ๋ยที่เล่นเป็นลุงต่อเนี่ยก็ต่อบทเก่งนะจะ comedy จะตลกร้ายอะไรแกรับส่งบทดีมากนะไม่มีกาแฟเอามีแต่ประแจเอาเปล่าเนี่ยโอ้ยอยากชอบส่วนฝั่งตำรวจนะฝั่งกำนันก็เล่นดีครับคุณนพฉัตรชัยแสดงออกมาดูน่ากลัวนะเป็นผู้มีอำนาจที่กระดิกเท้าหนึ่งทีกระดานเกมล่มได้ไม่ต้องหยิบปืนมายิงบ่อยๆก็รู้ว่าอันตรายขนาดไหนส่วนคุณเบนเบนจามินครับเล่นดีตลอดทั้งเรื่องทุกครั้งที่แกโผล่มาเนี่ยจะต้องมีคนเจ็บตัวแล้วแกก็สามารถไต่ระดับการแสดงได้ดีมากแอคชั่นแกมีไม่เยอะนะแต่ว่าเป็นคนที่แบกซีนอารมณ์ใหญ่ๆในเรื่องได้เก่งที่สุดในเรื่องแล้วล่ะผมว่ามือปืนมีจุดที่น่าเสียดายอยู่ที่ดราม่าแล้วก็แอคชั่นนะผมเข้าใจว่าหนังมันไม่ได้อยากนำเสนอแอคชั่นให้มันดูเท่เขาอยากให้มันดูน่ากลัวให้มันดูรุนแรงแล้วก็มีความสมจริงแต่ว่าในมุมผมผมว่าครึ่งหนึ่งของภาพยนตร์มันก็มีความบันเทิงอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นถ้าฉากแอคชั่นมันถูกดีไซน์ให้มันหวือหวาขึ้นนะครับผมว่ามันจะดีกว่านี้แล้วก็นอกจากที่มันจะทำให้คนดูไม่เบื่อแล้วครับอารมณ์การบิวเรื่องที่มันดีอยู่แล้วกดดันอยู่แล้วเนี่ยพอมีแอคชั่นที่มันถูก craft มาดีๆมันก็จะทำให้หนังดูมีอะไรมากขึ้นนะครับพอแอคชั่นมันไม่ได้หวือหวากลุ่มคนดูที่เขาคาดหวังจะมาดูแอคชั่นนะครับมันก็ไม่มีอะไรให้ดูนะนอกจากให้คนดูเดินตามตัวละครอย่างเดียวดราม่าตัวละครก็ถือว่ายังมีปัญหาอยู่ครับแม้นักแสดงจะแบก part นี้กันแทบตายเลยแต่ว่าพื้นฐานตัวละครมันไม่ใช่คนดีอะเนาะมันเป็นคนเลวหมดเลยนะในเรื่องอะเราไม่ได้เห็นมุมดีๆของมันเลยนะครับมันเป็นมนุษย์จริงนะมันรักกันจริงแต่ว่าเพชรก็ทิ้งคนรักไปรับงานสุดท้ายก็หนีไม่พ้นมันมีครอบครัวอยู่แบบครอบครัวกันจริงในซุ้มปืนนะแต่ว่าครอบครัวอะไรวะแม่งมี mindset แบบนี้ใช่ไหมพอเรื่องราวมันเกิดการสูญเสียกันขึ้นเนี่ยผมเลยไม่ได้รู้สึกสงสารตัวละครอะไรเลยครับแต่ถามว่าภาพรวมของภาพยนตร์ดีไหม หนังดีครับ มือปืนก็สะท้อนอาชีพได้อย่างน่ารังเกียจนะ มันเป็นอาชีพที่ไม่เท่ รับงานมาสุดท้ายก็ต้องมาหนี จะใช้ชีวิตดีๆก็ใช้ไม่ได้ หนำซ้ำมันยังเป็นแค่หมากในเกมของเจ้านายอีก พอดูจบเนี่ย คือมือปืนเนี่ยอาจจะดูมีบทบาทในการเก็บใครสักคนนะ แต่หารู้ไหมว่าแม่งเป็นเบี้ยท้ายตารางที่แบบพร้อมโดนเขี่ยทิ้งได้ทุกเมื่อเลยอะพอดูจบผมเลยไม่ได้มีอารมณ์เศร้าที่มันเกิดจากดราม่าของเรื่อง แต่ว่ามันเป็นอารมณ์ที่แบบเม่อๆหลังจากที่ดูจบแล้วผมก็รู้สึกว่าโอ้โห กูกำลังดูอะไรอยู่วะ กูกำลังดูคนชั่วๆ แล้วก็ตายอย่างน่าอนาถใช่ไหม ในภาพรวมของหนังผมชอบนะครับ แต่ว่านี่ก็ยังไม่ใช่หนังไทยที่ดีที่สุดในปีนี้สำหรับผมนะ เทียบกันกับ โฟร์คิง ที่ผมชอบมากๆ โฟร์คิง สอง ที่ผมชอบ แล้วก็วัยหนุ่ม สองห้าสี่สี่ ที่มันแบบสะท้อนมุมมองได้ดีมากๆ dark มากๆต่อมาก็คือตัวละครเพชรครับ ตัวละครเพชรที่มีอะไรให้คุยเยอะที่สุดแล้ว เพราะว่าเด่นที่สุด เรามาคุยกันดีกว่าครับว่าอะไรทำให้เพชรเป็นแบบนี้ และเป็นคนอมทุกข์ เป็นเหมือนแบบคนที่แคร์คนอื่นมาก แต่ว่าสุดท้ายก็เขาก็ไม่ได้แคร์ใครเลย เพชรเนี่ยน่าสงสารก็ว่าน่าสงสารนะ เพราะว่าต้องมาเป็นมือปืนใช่ไหม แต่หนังมันก็เล่าแค่เหตุการณ์ช่วงที่เป็นมานานแล้วอะครับ เราเลยไม่ได้เห็นช่วงที่ตัวละครนี้ตัดสินใจว่าทำไมถึงมาเป็นมือปืน เขาเป็นคนที่เห็นบุญคุณของคนอื่นเป็นสิ่งสำคัญเนาะก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปครับ เพชรรับงาน เพชรเป็นคนที่รับงานทำงานสกปรกเพราะว่าลุงต่อเป็นเหมือนพ่อเนาะ เขามาเลี้ยงพอโยนงานให้เขาก็รับงานไป แล้วพอถึงเวลาโดนจับสิ่งแรกที่เพชรทำเลยนะครับ คือขอโทษครับ ขอโทษบอม ขอโทษน้องสำลี สุดท้ายครับ บอมตาย เหลือกันแค่สองคน เพชรก็ไม่เลิกที่จะขอโทษสำลีครับ ที่เขาพาน้องมายุ่งกับวงการนี้ แล้วก็เพชรเป็นคนแบกรับความเจ็บปวดทุกอย่างไว้คนเดียวเลยนะ ถ้าสังเกตดีๆ สลัดออกก็ไม่ได้ และไม่เด็ดขาดพอที่จะปฏิเสธสังคมที่เขาอยู่ เขาเลยเป็นเหมือนใบไม้ที่แบบพัดไปเรื่อยๆครับ ใครเป่ามาเพชรก็จะปลิวไป ลมเป่ามาทางไหนเพชรก็จะปลิวไป โยนเงินมามันก็ไปอะไรประมาณเนี้ย สุดท้ายมันไม่ใช่อะไรเลยที่เพชรจะต้องจบชีวิตลง สังคมมันก็มีส่วนแหละ แต่ว่าเพชรเองนี่แหละที่แตกสลายเกินกว่าจะกลับไปใช้ชีวิตปกติได้แล้วครับ เขาดำดิ่งเกินที่จะกลับได้แล้วขณะที่ตัวเองไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าตัวเองทำอะไรอยู่ แล้วยังมีหน้าไปถามทรายด้วยนะ ช่วงที่เจอทรายกลับมาเจอทรายอีกครั้งเนี่ยว่าทำไมทรายต้องมาทำงานเป็นเด็กดิ้งอ่ะ แล้วก็โดนทรายด่ากลับนะครับว่าแล้วมึงไม่ดูตัวเองเหรอ มึงเป็นมือปืนเนี่ย โอ้โห มึงฆ่าคนด้วยซ้ำนะ แม้เขาจะมีความเป็นมนุษย์ครับ แต่ว่าก็เป็นมนุษย์ที่มี mindset ที่บิดเบี้ยวมากๆเกินจะกลับได้แล้วและนี่ก็คือทั้งหมดของสปอยหนังหลังดูมือปืน ใครคิดเห็นอย่างไรมาคุยกันหน่อยนะครับ ชอบไหมสำหรับหนังเรื่องมือปืนของพี่พุทธ หนังเรื่องที่สี่ของแก ผมยังอยู่ในเกณฑ์ชอบ ผมสัมผัสได้ถึงความพยายามที่จะเล่าเรื่องของแกนะ เห็นถึงความตั้งใจการแสดงที่มันมากไปด้วยพลัง จริงๆผมก็เริ่มอยากจะเห็นสไตล์หนังที่มันไม่เหมือนเดิมของแกแล้วล่ะอยากเห็นหนังที่มันฉีกกว่านี้นะที่ไม่ใช่ dark dark แบบเนี้ยแต่ก็ไม่รู้จะได้เห็นไหมครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นลายเซ็นเป็นแนวทางหลักของผู้กำกับคนนี้ไปแล้ว ยังไงก็ ผมว่าหนังไม่ได้แย่ครับ หนังยังมอบมุมมองให้กับคนดูได้อยู่ แต่แอคชั่นมันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรนะ เพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้คาดหวังแอคชั่น โลกของหนังยัง dark สะใจแน่นอน ใครที่ดูจบแล้วก็มาคุยกันหน่อยนะครับ ยังคงติดตามแล้วก็รอคอยภาพยนตร์เรื่องต่อไปเสมอนะครับพี่พุทธ และสำหรับมือปืนครับไปดูกันเยอะๆนะในโรงภาพยนตร์ที่ผมหยิบมา spoil หยิบมาคุยเนี่ยมันเป็นแค่เหตุการณ์ใหญ่ๆที่มันอยู่ใน trailer นะ แต่ส่วนองค์ประกอบอื่นๆที่มันจะหล่อหลอมกลายเป็นหนังเรื่องหนึ่งหนังเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยผมอยากให้ไปดูเองครับ ก่อนจากกันไปก่อนจะจบคลิปนี้ถ้าหากว่าชื่นชอบการนำเสนอของจังหวะจะหนัง ฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อให้คลิปนี้ขึ้นฟีด YouTube มากขึ้น กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆคนรักหนังรู้จักกับจังหวะจะหนัง และกดติดตามเพื่อไม่พลาดวิดีโอเกี่ยวกับภาพยนตร์แบบนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ Love Movie Save Movie สวัสดีครับ